สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องแฟงนะคะจะพาลูกค้านะคะมาชมกับรถแบรนด์หลักนะคะที่ผ่อน เริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะดูคลิปนี้ให้จบนะคะ วันนี้นะคะน้องแฟงจะมารีวิวถึง สอง คันนะคะ เป็นรถทั้ง สอง รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Honda Accord หรือว่า Toyota Camry นะคะ ตัว สอง คันนี้นะคะ ไปออกใหม่หลักล้านเลยนะคะ แต่วันนี้จัดโปรรถพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่หลักแสนเท่านั้นค่ะ น้องคันนี้นะคะไปออกใหม่ ประมาณล้านแปดล้านเก้านะคะ แต่วันนี้ทางร้านขายอยู่ที่หกแสนกว่าบาท ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบแบบนี้นะคะนำมาเป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายได้เลยนะคะหนึ่งแสนบาท น้อง Accord คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ห้าแสนกว่าบาท และผ่อนเริ่มต้นที่หลักพันเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะแคปหน้าจอทักมาบ้านเขียวได้นะคะ ที่แอดหนึ่งสองสามบีนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมแคปหน้าจอแอดมานะ หรือว่าใครนะคะที่ไม่สะดวกแอดลูกค้าก็ติดต่อมาทางเบอร์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หก เจ็ด เจ็ด แปด สี่ สี่ นะคะ น้องคันนี้นะคะเป็น Honda Accord นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ เป็นตัวท็อปมาพร้อมหลังคาซันรูฟสวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นเก๋งใหญ่นะคะ เป็นเก๋งใหญ่นะคะ เป็นรถไซส์ผู้บริหารนะคะ เป็นเก๋งผู้บริหารนะ วันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องมีเงินหลักล้านมีแค่หลักแสนก็รับรถคันนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่เครดิตดีก็ออกรถสิบบาทได้เลยนะคะ ใช้แบงค์สิบแค่ใบเดียวนะ สำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะน้องจะมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นล้อเดิมๆนะคะ ตัวนี้ล้อสีทูโทนนะคะ ตัวยางได้ยาง Bridgestone มาให้ใหม่ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่หลักพันเท่านั้นค่ะลูกค้า ได้กุญแจแบบ smart keyless มาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านใน Accord คันนี้กันบ้างนะคะ ภายในน้องนะคะมาพร้อมกับไฟ Accord ตรงนี้นะคะ ภายในนะคะได้เป็นโทนสีดำมาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ ตัวนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะมีระบายความร้อนได้ดีนะคะ นี่นะ ตัวเบาะน้องนะคะ ก็เปิดแอร์ได้นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ ได้ปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยพวงมาลัยแบบ multifunction มี option มาให้แน่นๆแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจได้แคปหน้าจอแอดมาได้เลยนะ แถวคอนโซลกลางนะคะ ได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ ช่องแอร์เย็นๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เกียร์ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย และน้องคันนี้นะคะ มีพื้นที่ข้างในกว้างมากๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นเก๋งใหญ่นะคะ ไปออกใหม่ล้านแปดล้านเก้านะ แต่วันนี้อยู่ที่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครมีแบงค์สิบนะคะ ถือแบงค์สิบมาเป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายได้เลยนะคะ น้องจะเหลืออยู่ที่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ และช่องเก็บแว่นตานะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ส่วนแถวด้านบนนะคะ ขออภัยค่ะ ส่วนด้านบนน้องนะคะ มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะคะ สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครได้ไปวันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้า คุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะคะ เครื่อง สองพัน เท่านั้นเอง ส่วนที่รองแขนนะคะ ห่อหุ้มด้วยหนังสีดำมาให้นะคะ ช่องเก็บของมีมาให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านประตูนะคะ มีปุ่มออปชั่นต่างๆมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ หรือว่าปุ่มปรับเบาะนะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ด้านประตูนะคะ น้องมีไฟส่องสว่างมาให้เรียบร้อย มาพร้อมลำโพงอีกสองตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาชมฝั่งด้านห้องผู้โดยสารน้องกันบ้างนะคะ ส่วนด้านห้องผู้โดยสารน้องนะคะ ได้เป็นโทนสีดำเหมือนกันนะคะ ตัวเบาะสภาพใหม่ตึงๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ใหม่มากๆเลยนะคะ พื้นที่ใช้งานน้องยังกว้างอีกนะคะ ลูกค้า พื้นที่ใช้งานน้องยังกว้างอีกนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะสามารถรองแขนและวางแก้วน้ำได้เลยนะคะ ลูกค้า วางแก้วน้ำได้เลยนะคะ สวยๆนะสำหรับเจ้า Accord คันนี้นะคะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ และแถวคอนโซลกลางนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้แอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อย ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับได้จากด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ ช่องเก็บเอกสารก็มีมาให้เช่นกันนะคะ ส่วนด้านประตูนะคะ น้องดีไซน์เดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะ ประมาณนี้นะ และใครที่ชอบ Honda Accord คันนี้นะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนด้านหลัง ห้าสี่หนึ่งสาม ตรงนี้ได้เลยนะคะ น้องนะคะมาพร้อมกล้องมองหลังหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ไปออกใหม่เกือบสองล้านนะคะ แต่วันนี้อยู่ที่ หกแสน มีแบงค์สิบรับส่วนลด หนึ่งแสน อยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ นี่นะ ส่วนน้องคันที่สองคันนี้นะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ ไปออกใหม่หลักล้านเช่นกันค่ะลูกค้า แต่วันนี้เหลือที่ หกแสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าถือแบงค์สิบมาแบบนี้นะคะ รับส่วนลด หนึ่งแสน คันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะ น้องคันนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่ง Antimo นะคะ ลูกค้า แค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ ไฟหน้าน้องนะคะ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ และยังมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้อีกนะคะ และมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ ใครชอบนะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนได้เลยนะคะ หรือว่าชอบคันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวล้อเป็นล้อของ โตโยต้าสวยๆนะคะ ล้อสีทูโทนนะ กระจกมีติดการ กระจกมีติดไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ตัวกระจกสีขาวมาพร้อมก้านดำแต่น้อง Camry คันนี้นะคะ ยังได้กันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านในกันบ้างนะคะ ส่วนภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้เช่นกันค่ะ ดีไซน์ภายในนะคะ แตกต่างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเก๋งไซส์กลางนะคะ ลูกค้า นี่นะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ เช่นกันนะคะ ด้านประตูนะคะ ตัวนี้เป็นโทนสีดำกระจกปรับออโต้มาให้เช่นกันค่ะ ดีไซน์แถวหน้านะคะ แถวคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะออกแบบเป็นสีน้ำตาลมาให้นะคะ ตัดกับตัวหนังสีดำนะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้นะ ส่วนแถวคอนโซลกลางตัวนี้นะคะ มีหน้าจอมาให้เรียบร้อย เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามาให้เช่นกันค่ะ อันนี้จะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ลูกค้า นี่นะ ตัวนี้แตกต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ตัวนี้ได้แอร์ใหญ่มากๆนะคะ ส่วนแถวด้านบนนะคะ ช่องเก็บแว่นตานะคะ มีมาให้เหมือนกันนะคะ นี่นะ สามารถเปิดไฟได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ใครชอบนะคะ เข้ามาทดลองขับทดลองนั่งกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยตัว G นะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ส่วนด้านท้าย Camry คันนี้นะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถึง สี่ ตำแหน่งและกล้องมองหลังอีก หนึ่ง ตัวนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนด้านหลังคันนี้ได้เลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวไปชมด้านคนขับกันบ้างนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านคนขับนะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้เช่นกันค่ะ ภายในได้เป็นโทนสีดำนะคะ สีน้ำตาลใส่มาเล็กน้อย ได้ปุ่มพุชสตาร์ทมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ส่วนด้านหลังน้องคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ มีที่รองแขนมาให้เรียบร้อยสำหรับ Camry คันนี้นะ ใครชอบคันไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ หรือว่าแคปหน้าจอทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ ที่ แอท หนึ่งสองสาม บี นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่แอดไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกแอด เพราะว่ากลัวมิจฉาชีพนะคะ หรือว่ากลัวที่จะแอดผิดก็ติดต่อฟักแฟงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามหกเจ็ด เจ็ดแปดสี่สี่ นะคะ แล้วแจ้งว่ามาจากคลิปฟักแฟงนะคะ เดี๋ยวให้โปรพิเศษนะคะ และสำหรับใครที่ออกรถเดือนนี้นะคะ มีของแถมพิเศษให้นะคะ และลุ้นรับ ไอโฟน สิบเจ็ด นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาจองโปรและเข้ามาซื้อรถกันนะคะ